Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ดูจากชื่อคลิปรูปคลิปอะไรอย่างนี้แล้วนะ ก็วันนี้นะคะเฟย์จะมาเปิดเป็น กล่องสุ่มสกุชี่นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ากล่องสุ่มสกุชี่แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Remain Squishy หรือเปล่า เพราะว่ามันจะเป็นในเวอร์ชันที่แข็งแล้วก็ไม่ค่อยอะไรสักไม่ค่อยนุ่ม ไม่ค่อย slow อะไรสักเท่าไหร่เลยนะคะ ก็วันนี้จัดมารีวิว 3 กล่อง ซึ่งได้มากล่องละ 100 บาทเองก็ถูกมากๆนะคะ เลย ก็แบบทั้งหมดจะมี 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ 5 6 7 นะคะ ก็รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้ จะมี Secret 1อันนะคะ ซึ่งไอตัว Secret นั้นอะมีน้องสาวเฟย์นะคะ ขึ้น channel ให้ตรงนี้ได้ Secret ไป 2 ชิ้นเว้ย อยากรู้ว่า Secret คืออะไรก็ตามไปดูที่ channel เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้น้องของเฟย์ด้วยเนาะ โอเค งั้นเรามาแกะกันเลยว่าเฟย์จะได้ Secret ไหม แต่อย่างที่บอกนะคะ คือเฟย์อยากได้ประตูวิเศษกับขนมปังมากนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอยากได้ประตูวิเศษ ขนมปังแล้วก็เป็นกระดิ่งนะคะ ถ้าได้1ใน 3 อันที่เฟย์พูดไปก็ mission complete นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทั้ง 3 กล่องได้ 3 ชิ้นที่พูดนี่ก็จะโคตร mission complete จะแจกของจะแจกสกูชี่เลย แต่หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอยากได้ 3 ชิ้นนี้จริงๆ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ถือว่า mission ไม่ complete สักชิ้นก็ยังดีอะจะได้ complete เนาะเออ เรามาแกะกล่องแรกกันเลย ไม่กล้าแกะเลย มีสกอตเทปนะจ๊ะ อะไรอะล้วงเลยนะ เดี๋ยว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 ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมเฮ้ย อันแรกได้ secret นี่นะคะได้เป็น secret นะคะ ตัวนี้นุ่มมาก นุ่มมากๆนะคะ แต่ว่าไม่ slow นะ นี่ได้ secret ในกล่องแรกกล่องต่อไปนะจ๊ะเฮ้ยอยากได้ประตูวิเศษขนมปังไม่ก็กระดิ่งอะกล่องที่2อะนะคือเราหมดหวังแน่ๆว่าจะทั้ง3ชิ้นนะเราหมดหวังแล้วแหละเหลือ2ชิ้นก็ยังดีไม่ก็ชิ้นเดียวก็ยังดีอะเออเปิดแล้วนะ เฮ้ยนี่ ได้เป็นขนมปังตามต้องการแล้วถือว่า mission complete มันก็ไม่ slow นะ เด้งๆเพื่อแบบตอนสอบจะได้ฉลาดขึ้น ได้ปะต่อไปกล่องสุดท้ายแล้ว1 2 3เอ้ย mission complete 2ชิ้น oh my god มีความดวงดีมากเพราะว่าใน3กล่องเนี่ยไม่ซ้ำกันสักชิ้นเลย เฮ้ยได้สามน่ารักตะมุตะมิไปอีกอ่ะแรกก็ขนมปัง secret อันนี้คือน่าจะเป็นแขนโดราเอมอนนะเฮ้ยโดราเอมอนแขนขาดไม่ใช่แล้ว แล้วก็จะเป็นกระดิ่ง ห้อยไว้กุ้งกิ้ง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  เอาหมูใหม่สวยปะ
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.